ลาวลีกเดือด โค้ชไทยลุยแดนลาวอีกครั้ง หวังพาสาละวันยูไนเต็ดท้าชนบิ๊กทีม ล่าสุด สาละวันยูไนเต็ด ทีมน้องใหม่ในลาวลีก 1 ประกาศแต่งตั้งโค้ชชัยเป็นเฮดโค้ชอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นกุนซือไทยอีกคนที่เดินทางไปพลิกโฉมฟุตบอลในลาวลีกระดับสูงสุด เหตุผลที่ทีมเลือกเขาคุมทัพ เพราะประสบการณ์การทำงานในไทยลีก ขั้นต่อยอดสู่ต่างแดนอย่างลาว เป็นเรื่องท้าทายใหม่ ที่สาละวันยูไนเต็ดมองว่าสามารถพัฒนาแนวทางได้อย่างเด็ดขาด โค้ชชัยเข้ามาพร้อมเป้าหมายชัดเจน ช่วยให้สาละวันยูไนเต็ดอยู่รอดในลีกรองที่แข็งแกร่งที่สุดของ สปป.ลาว และพัฒนาสไตล์การเล่นแบบไทยที่เน้นเทคนิคและความรวดเร็ว ด้วยความเข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่น และความคุ้นเคยกับลีกของประเทศเพื่อนบ้านจากเวียงจันทน์ FC ซีซั่นก่อนหน้า ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการสร้างความมั่นคงให้ทีม ข้อดี ทีมมีเฮดโค้ชที่เข้าใจแนวทางบอลไทยและลาว สามารถสร้างปรัชญาการเล่นระยะกลาง ยาว มีเครือข่ายนักเตะไทย ลาว ในการเสริมทีม ความท้าทาย ใช้งบประมาณจำกัด ต้องพึ่งเยาวชนและทรัพยากรในประเทศ ความคาดหวังของแฟนบอลและสปอนเซอร์ การปรับตัวเข้ากับสภาพลีก ลมฟัด และสนามแข่งในลาว การมาคุมทัพสาละวันยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โค้ชชัยพร้อมแล้ว จะใช้ประสบการณ์ บทเรียนจากไทยลีก และเส้นทางกับเวียงจันทน์ FC มาพัฒนาทีมให้อยู่รอด และสร้างแนวทางฟุตบอลแบบใหม่ในลาว หากแผนนี้สำเร็จ โค้ชชัยอาจเป็นกุนซือไทยต้นแบบในลีกอาเซียน ขอบคุณที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเราสำหรับข่าวฟุตบอลลึกๆ ในอาเซียน แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ